มาตอบคำถามของน้องบ่าวนี้ครับผม ที่บอกว่าออกแค่มีดแรก หลังจากนั้นค่อยๆ ลดลง ลดลง แสดงว่าน้องใช้ผิดวิธีนะครับผม นั่นไง นี่แปลงที่ให้ไปครับผม เป็นแปลงนิ้วครึ่ง แปลงที่แถม แล้วก็คนขี่ม้า ปาราไวจะต้องของแท้นะครับผม ของแท้การันตีด้วย นี่ เลขทะเบียนครับผม เลขทะเบียนจดแจ้ง นี่ก็คือของแท้ และก็ต้องราคาที่ถูกต้องด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าพี่น้องไปซื้อที่ราคาถูกเกินไปอาจจะถูกของปลอม นั่นแหละ แต่ทีนี้มาเริ่มต้นด้วยที่น้องว่ายางออกแค่มีดแรก เพราะบางทีน้องจุ่มแปลงแล้วไปทาแข่งแปลง แล้วไปทาลงในร่องกรีด นั่นแหละ เพราะว่ามีดแรกมีดเดียวนั่นแหละที่มันออก หรือว่ามีดสองมีดสาม แล้วก็น้องกรีดทิ้งกรีดทิ้งหมด นั่นแหละ น้องจงเข้าใจนะครับผม เพราะตัวนี้คือปุ๋ยทาเต็มแปลง เหนือร่องกรีดแบบนี้ ทาไปมาไปมาให้เกิดฟอง รับรอง 10 วัน 20 วัน อย่างน้อย 15 วัน ครึ่งเดือนนั้น ยางจะไหลออกดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เปอร์เซ็นต์ดีขึ้น นั่นก็คือปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ที่เราออกแบบมาแบบนั้น และก็ถ้าน้องกรีดไม่บาด น้องกรีดสวย ปุ๋ยบำรุงน้องใส่ทางดินสม่ำเสมอ ยางต้นสมบูรณ์ดี 1 เดือนที่มันออกดีอยู่ บางคนพาไปใช้ 45 วัน บางคน 2 เดือนจะด้วยซ้ำ นั่นแหละที่ยางมันออก นั่นแหละที่พี่จะบอกน้องว่า ถ้าน้องไปใช้ออกแค่วันเดียว น้องอย่าใช้เลย หรือว่ามันเปลี่ยนวิธีการใช้ มันผิดวิธีนะครับผม Hnum thongdang แหลงแลเตือน สงสัยอะไรถามมาได้ครับผม ของแท้ที่ Hnum thongdang เลย การันตีแน่นอน สวัสดีครับ